พิธีทอดกรถินสามัคีประจำปีพุทธศักราช2567วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีกรถินธรรมชัย80ปีหลวงพ่อธรรมชโย มหากรารทานแห่งปีเพื่อสืบต่อลมหายใจแห่งพระพุทธศาสนาปรากฏการสร้างมหาปิติเมื่อพุทธบริษัททั้งภายในและต่างประเทศได้พร้อมใจในพิธีทอดกระถินธรรมชัยเพื่อสร้างทุกสิ่งน้อมบูชาธรรมเนื่องในวาระ80ปีหลวงพ่อธรรมชโยมหากรารทานงานบุญใหญ่ที่หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว โดยพุทธศาสนิกชนพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพผู้มีบุญจากทั้งภายในและต่างประเทศได้พร้อมใจอัญเชิญผ้าไตรอัคระบรมจักรพรรดิเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีณสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่3พฤศจิกายนพุทธศักราช2567วันนี้คือวันแห่งการรวมใจเพื่อสืบสารงานแห่งพระพุทธศาสนา สารต่อปณิธานแห่งมหาปูชนียาจารย์ที่ต้องการขยายคำสอนอันล้ำค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ใจมหาชนทั้งภายในและต่างประเทศทั่วโลก ขบวนอันเชิญผ้ากฐถินงดงามสว่างสวยัยด้วยสายทานแห่งมหาคุสมบังเกิดขึ้นด้วยจิตอันกเกษมผ่องใสของพุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัยที่ต้องการยอย,ยกพระพุทธศาสนาและด้วยตระหนักถึงคุณค่าแห่งพระสัทธรรมว่าจะเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงให้แก่มวลมนุษยชาติได้จึงวางชีวิตเป็นเดิมพันทุ่มใจสร้างบารมี มีใจเป็นสมานชันน้อมนำกฐินทานมาทอดถวายด้วยมุ่งหมายจะส่งเสริมและสนับสนุนในทุกโครงงานเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของวัดพระธรรมกายให้กว้างไกลนำพาชาวโลกสู่หนทางอันสว่างสวยได้เข้าถึงรัตนะภายในคือพระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยตระหนักในคุณค่าแห่งมหาการทานที่บังเกิดขึ้นได้ยากนี้พุทธบริษัทจึงน้อมนำดวงใจมาหยุดยังจุดแห่งความสว่างสวยณศูนย์กลางกายฐานที่7กลั่นความบริสุทธิ์ให้ทับทวีผ่องใสกลั่นดวงใจให้เป็นภาชนะทองเพื่อการรองรับมหากุศลที่กำลังจะบังเกิดขึ้น ในห่วงเวลาที่ใสพิสุทธิ์ท่านประธานกถินคือกาลยานมิตรเมนทกะศีสัตนาและกาลยานมิตรจิราภาบุญญบุตรได้เป็นผู้แทนนำพุทธศาสนิกชนกล่าวคำถวายผ้ากถินรวมขับเคลื่อนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กว้างไกลไปทั่วโลก พระภูษณบำเกิดทัพทวีต่อเนื่องเมื่อท่านประธานกถินคือกัลยาณมิตรจิราภาบุญญบุตรและกัลยาณมิตรเมนธกะศรีสัตนาได้น้อมนำผ้ากถินอัครบรมจักรพรรดิถวายอย่างเบื้องหน้าคณะสงฆ์ก่อนที่ผู้แทนคณะสงฆ์จะได้กล่าวพเดียงสงฆ์และกล่าวคำอัปโลกกถิน กติณานกับทั้งผ้าอานิสงบริวารทั้งปวงนี้ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระมหาวีรวัตวีรวัตโกผู้มีสติปัญญาสามารถอาจกระทํากตินัตธารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ส สมาคมแห่งนี้งดงามด้วยกุศลและเจตนาที่จะอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาในทุกด้านซึ่งพิธีทอดกฐินในวันนี้เป็นไปตามพระบรมพุทธานุญาตโดยกฐินธรรมชัย80ปีหลวงพ่อธรรมชโยเป็นมหากฐินแห่งมหาปีติสำเร็จได้ก็ด้วยปรารถนาจะสารต่อปณิธานอันยิ่งใหญ่ของท่าน ที่จะเผยแผ่คำสอนอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ใจมหาชนโดยกรถินทนานกับทั้งบริวารกรถินทั้งปวงนี้จะได้ยังความรุ่งเรืองมาสู่พระพุทธศาสนายังประโยชน์สุขให้บังเกิดแก่มหาชนนำหมู่ชนได้ก้าวสู่เส้นทางแห่งสันปิสุขที่แท้จริงภายใน